สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครจะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ เขาเป็นใคร จะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล เรามาดูสถานการณ์ชีวิตเขาตอนนี้เขาเป็นอย่างไร ชีวิตเขาตัวเขาเป็นอย่างไร ทศกัณฐ์ออกรบ ขงเบ้ง หนุมานกับนางเบญจกาย พระแม่โพสพ เขาเป็นคนที่ สมถะเรียบง่าย มีความมานะพยายามสุขุมเยือกเย็นควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเขาได้ มี ความ เหมือนเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ก้าวไปข้างหน้ามี พลังอำนาจ ความสำเร็จรออยู่เพราะตอนนี้เขารู้สึกเขาจะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายความวุ่นวายความวิตกกังวลความทุกข์ หลายๆอย่าง วุ่นวายใจ ภัยพิบัติภยันตรายความเสียหายความโหดร้ายความทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเข้ามาในชีวิตเขาทำให้เขาวิตกกังวล แต่เขา มุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้และความสำเร็จของเขารออยู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สินเงินทองการประสบผลสำเร็จในชีวิต เขาเป็นคนที่ เหมือนชีวิตเขาตอนนี้ยังขึ้นขึ้นลงลง ต้องใช้ความสุขุมรอบคอบตลอดเวลาในการคิดจะทำอะไรแต่เขาเป็นคนที่มีเป็นคนชอบห่วงใยคนอื่น ขันอาสารับใช้ทำงานที่เสี่ยงอันตราย รับผิดชอบ มีความรับผิดชอบต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว โดยเฉพาะในหน้าที่การงานเขาจะทำได้ทุกตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มากด้วยความรู้ความสามารถมีความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะด้าน มีทักษะความรู้ มากด้วยความรู้ในการงานการใช้ชีวิตเขากำลังศึกษาค้นคว้าเรียนรู้พัฒนาตัวเขาเอง เรียนรู้ทั้งทางโลกทางธรรม เก่ง ถึงมีอุปสรรคปัญหาที่เขาเผชิญอยู่เขาก็ต่อสู้เอาชนะอุปสรรคได้ พบกับความสุขการประสบผลสำเร็จ มีอุปสรรค มีผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือเมตตาเอ็นดู เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีโชค มีลาภความสุขค่ะ ประสบผลสำเร็จความสุข สถานการณ์ชีวิตเขา มีอุปสรรค แต่เขาก็ก้าวข้าม ทุกอย่างเป็นปัญหาได้ เรามาดูสถานการณ์ความรักเขาตอนนี้เป็นอย่างไร คนที่จะเข้ามา รักคุณด้วยแรงบุญกุศล ความรักเขาเป็นอย่างไรตอนนี้ พระเทวาฤาษี เทพพระอาทิตย์ เทพพระจันทร์ ความรักเขาดูจะไม่สมหวัง ความรักประสบผลสำเร็จในชีวิต การงานการเงินชีวิต แต่ความรักไม่สมหวัง ใช้เวลากว่าจะประสบผลสำเร็จสมหวัง แล้วเขาดูวิตกกังวลวุ่นวายใจ คิดไม่ได้แก้ไม่ตกในเรื่องความรักว่าจะทำอย่างไร แต่เขาริเริ่มนะ โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆ ความสุขการประสบผลสำเร็จรออยู่ในเรื่องความรัก สถานการณ์ความรักเขา คิดต้องเลือกต้องตัดสินใจกับความรัก โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ชีวิตที่สดใสสวยงามกับความรักรออยู่ กว่าจะสำเร็จสมหวังความรักอ่ะ เขา อึดอัดทุกข์พลัดพรากความเจ็บปวดปัญหามาก่อน เขา คิดรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไร ระหว่างคุณกับเขา เขาจะทำอย่างไร กับคุณ พระโคนนทิ ดูเขาแอบมองแอบส่องคุณอยู่ เทพพฤหัสบดี ขงเบ้ง มีเป้าหมาย ชีวิตที่มั่นคง พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ยังหาทางออกไม่ได้ ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา ยังคิด อึดอัดยังหาทางออก ไก่ทองปราบชาละวัน ความรัก ต้อง อันนี้ต้องต่อสู้แข่งขันแย่งชิง เอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะ การแข่งขันเพื่อที่จะมีคุณรักคุณ เอาชนะใจคุณ แล้วเขาก็ส่องมองคุณ แอบส่องแอบมอง แต่เขามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ ต้องแก้ไขนะคะ รักอยู่ในใจ ก็ยังหาทางออกไม่ได้ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา ต้องหาหาทางออกที่รวดเร็ว ยังมีปัญหาต้องแก้ไขในในความรัก สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาจะทำอย่างไรกับคุณค่ะ เขาจะเอาชนะใจคุณ มองส่องคุณ เรียนรู้ศึกษา การทบทวนทำความเข้าใจ เรียนรู้เพื่อบรรลุเป้าหมาย ความสำเร็จที่เขาวางแผนชีวิตไว้ ในเรื่องความรัก การศึกษาเรียนรู้ทบนะเพื่อหาทางออก เพื่อทำความเข้าใจ เพื่อแก้ไขปัญหา มากด้วยความรู้ความสามารถ สถานการณ์นะเขาจะทำอย่างไร ความรู้สึกเขากับคุณเขา เขาจะเอาชนะใจคุณค่ะ แต่ดูตัวเขาก็นิ่ง เพราะพระโคนนทิ มีภาระที่ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ รักอยู่ในใจยังนิ่ง แอบส่องแอบมอง ยังไม่สมหวัง แต่ก็ไม่ยอมแพ้ แล้วก็หาทางออก แล้วก็มีเป้าหมาย คงเบ้ง มีพละกำลังความสามารถมุ่งมั่น ที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องความรัก เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกค่ะ ดูความรู้สึก ความรักระหว่างความรักเขารู้สึกกับคุณ เขาจะทำอย่างไรกับความรักนี้กับคุณ คนที่จะเข้า จะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล เขาคิดรู้สึกอย่างไรกับคุณ จะทำอย่างไรกับความรักนี้ เทพอาทิตย์ พระพาย ความไม่เที่ยง พระศิวะ พระอรุณเทพบุตร ยังเป็นอิสระ แต่ความรักเขา เขาคิดรู้สึกกับความรักเขา วางแผนชีวิตความรักที่จะต้อง ประสบผลสำเร็จในการสร้างฐานะความรักครอบครัว แต่เขาไม่หวาน ความรัก คู่ครองคนรักต้องช่วยส่งเสริมสนับสนุนยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นเขาทำ แล้วเขารักใครเขาจะทุ่มเทให้ความสุข สุข ให้ทรัพย์สินเงินทองมากกว่าความรู้สึกทางใจ แล้วเขา เขาไม่หวาน แล้วเขาก็ยังวุ่นวายพระพาย ดูเหมือนเขามี ความรักที่ มีกฎเกณฑ์หรือคาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบรอคอยให้ได้ดังที่เขาคิดเขาปรารถนา ความไม่เที่ยง รัก แต่เขาก็เหมือน ปรารถนาความสำเร็จทรัพย์สินเงินทอง มากกว่าความรักตอนนี้ฐานะหน้าตาทางสังคม เขาก็ยังอิสระเนี่ย ความรักที่อิสระพระอรุณเทพบุตร ยังยังไม่ไม่ชอบให้คนรักมาจำกัดอิสรภาพตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขในชีวิตเขา แต่เขาก็จะนำสิ่งดีๆมาให้คุณความรักฐานะความมั่นคงส่งเสริมสนับสนุนคนรักคู่รักให้ประสบผลสำเร็จ แต่ทุกอย่างก็ยังไม่สามารถทำตามดังที่คิดต้องการได้กับความรักเขา แล้วกับคุณเขารู้สึกคิด แต่เขามีเป้าหมาย ความสำเร็จรออยู่ก้าวไปข้างหน้า หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง พัฒนาตัวเขาเองนะคะด้วยความอิสระ ไม่ยอมแพ้แล้วสำเร็จมุ่งมั่น ว่าครอบครัวที่ดีที่อบอุ่น แล้วเขาก็รอคอยคนรักที่ได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการปรารถนาและสมบูรณ์แบบอย่างที่เขาต้องการ เพราะทุกอย่างก็ยังไม่เที่ยง ตัวเขาเองไม่เที่ยงแท้กับความรักยังต้องการประสบผลสำเร็จในฐานะการงานการเงิน ชีวิตครอบครัวที่ประสบผลสำเร็จ ใครจะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล เรามาดูบุคลิกลักษณะนิสัยฐานะ เขาเป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับคุณ พระขันธกุมาร ทศกัณฐ์ออกรบ ดูเขากำลังเผชิญนะคะ ความวุ่นวายใจ ต่อสู้ แต่เขามากด้วยความรู้ความสามารถ สามารถเผชิญกับสิ่งต่างๆที่เข้ามา ในชีวิตได้มากมายหลายด้าน โมลา วุ่นวายใจ กับความรัก ชีวิตที่ผิดหวัง ขัดแย้ง พญาราชสีห์ นางสีดา แต่คุณกับเขาก็ยังไม่รักกัน รอคอย รักที่ดี พระพิฆเนศ พระแม่ปราวตีนะคะ ความรักที่อบอุ่น เขาจะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล รักที่บริสุทธิ์สดใสรักเหมือน ด้วยความจริงใจ เหมือนแม่เหมือนพ่อนะคะ ความรักที่อบอุ่น ให้ได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงใจ แต่ตัวเขาเองยังวุ่นวาย แต่เขารักใครแล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคนรักนะ วุ่นวาย ผิดหวังเสียใจกับความรัก ในตอนนี้ แล้วฐานะความเป็นอยู่เขา เขาก็ มีความมุ่งมั่นสร้างฐานะได้ดังที่เขาคิดเขาปรารถนาต้องการได้ ถ้าเขายังไม่ประสบผลสำเร็จถ้าเขาเนี่ยค่ะ มุ่งมั่นกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ เพื่อบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จที่เขาต้องการ เขาคิดเขาปรารถนาในเรื่องงานเงินฐานะ ครอบครัว ไม่ยอมแพ้ แต่สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาก็ยัง นางสีดา ยังรอคอย เวลาที่เหมาะสม ก็ยังอยู่คนเดียว รอ แต่ความรักที่เพียบพร้อม การประสบผลสำเร็จ ทรัพย์สินเงินทอง รักที่อบอุ่น เขากำลังมีปัญหาที่แก้ไขทั้งเรื่องความรักชีวิต มุ่ง มุ่งมั่นทุ่มเทให้กับงานเงิน ความรักก็ยังดูโดดเดี่ยวคนเดียว ใครจะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล เขาเป็นใคร เทพพระอังคาร พญาราชสีห์ไม่ยอมแพ้ รักที่อบอุ่น มอบหยิบยื่นรักที่ดีๆ พระนารายณ์ ทรงสุบรรณ พญายมราช ดูเขาจะผิดหวังกับความรักอะ การสูญเสียผิดหวังต้องการความรักที่อบอุ่น จะเอาชนะ คาดหวังกับคู่กับความรักไว้สูงชีวิตเขาก็ยังขึ้นขึ้นลงลง ต้องต่อสู้เผชิญอุปสรรคปัญหา เอาชนะ เพื่อบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จที่รออยู่ แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ สถานการณ์ชีวิตเขาความรักเขา ก็ยังกำลังต่อสู้ ใครจะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล พญาราชสีห์ ท้าววิรูปักษ์ ลูกเขาก็มี เรื่องที่ให้เขาคิดเขาแก้ไขนะนิ่งสงบ คิดตึกตองใคร่ครวญค้นหาทางออกเขาก้าวไปข้างหน้าชีวิตเขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ มุ่งมั่นมีความเป็นผู้นำ เทพพฤหัสบดี พระโคนนทินี่มีภาระที่ต้องแบกรับรับผิดชอบแต่เป็นความรักที่อยู่ในใจ พระนารายณ์ทรงสุบรรณชีวิตก็ยังขึ้นขึ้นลงลง ความรัก ใครจะเข้ามาเป็น เข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล เขาเป็นคนที่กล้าแกร่งมุ่งมั่นนะไม่ยอมแพ้แล้วความรักเขาเขาเป็นคนที่เลือกเลือกความรักแบบพิถีพิถันเพื่อตอกย้ำความมั่นใจ ที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและเขาต้องการคนรักที่เข้าใจเขายอมรับสนับสนุน ที่ตัวเขาชีวิตเขาที่เขาเป็น และคาดหวังกับคู่ไว้สูง ความรัก รักครอบครัว แต่ยังเป็นอิสระนะต้องการความเป็นอิสระไม่ยังไม่ชอบให้คนรักมาจำกัดอิสรภาพศึกษาเรียนรู้ยังมีภาระที่ต้องทำต้องแบกรับ ความรักที่คาดหวังไว้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็ยังขัดแย้ง แย่งชิงเอาชนะอุปสรรคปัญหาก่อน รักที่รวดเร็ว พระอรุณเทพบุตร หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่สิ่งดีๆรักที่อบอุ่น พระแม่ปราวตี รักที่ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ รักที่จริงใจ ก็ยังมีภาระที่ต้องทำต้องรับผิดชอบ รักอยู่ในใจ ไก่ทอง ยังต่อสู้เอาชนะ อุปสรรคปัญหาต้องเอาชนะใจคุณยังขึ้นขึ้นลงลงชีวิต ในตอนนี้ สถานการณ์ความรักเขาแล้วคนที่จะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศลเขาจะนำความรักนะคะที่อบอุ่นที่ บริสุทธิ์ใจรักที่ดี ครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคง มุ่งมั่น ชีวิตโอกาสใหม่ๆแต่ตอนนี้นะคะ การแข่งขันต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาความรักการ แข่งขัน ชีวิตยังมีอุปสรรคที่ต้องต่อสู้ตัวเขาเอง เพื่อบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จ ใต้สำรับ ก็ต้องเผชิญ เทพพระอังคาร ชีวิตเขาต้องต่อสู้เอาชนะอุปสรรคเพื่อบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จสมหวังแม้การงานการเงินความรัก โดยเฉพาะความรักเขา ผ่านอุปสรรคเพื่อบรรลุเป้าหมาย ได้ดังที่คิดที่เขาต้องการ ตัวเขาตัวคนคนที่เขาจะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล แล้วไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใครจะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล ความรักเขาเป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร พี่น้องรักที่สดใสสวยงามวาดฝันที่ดีมีฝัน ถึงจะเป็นไม่เป็นจริงก็เป็นจริงไม่เป็นจริงก็มีฝันวาดฝัน ที่สดใสสวยงาม สัมผัสที่เขิน เริ่มต้นรัก รักที่สดใส รักแบบเด็กๆ คิดถึง คิดถึงแต่คุณ ยังสัมผัสที่เขิน เริ่มต้นรัก เริ่มต้นคบ ยังรู้สึกดีๆ ก็เริ่มต้นเหมือนการเริ่มต้น แรกพบศพหน้า เพิ่งเริ่มต้นคบ เริ่มต้นนะคะ แรกพบศพหน้า ดูมีความสุข นี่ก็แรกพบ แรกคบ ยังมีอุปสรรค ง้องอน เขาอยากพูดอยากคุย การให้อภัย ยื้อ หลงรักตัวเอง เป็นคนที่รักแต่ตัวเองเอาแต่ใจ ขึ้นลงขึ้นศาล ใครจะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล แล้ว ดูเหมือนจะมีหลายแบบหลายสถานการณ์ คุณกับเขา บางคนบางท่านก็เป็นรักที่สดใส รักแรกเริ่ม เริ่มต้นรัก รักที่ดีแล้วก็ง้องอนกัน อยากเอาชนะใจคุณ การรัก การให้อภัย ยังคิดถึงคุณ คิดถึงแต่คุณ คุณคิดถึงเขา แต่ก็ยังไกลยังห่าง ยังต้อง ต้องไกลต้องห่างกัน ยื้อ อยากให้อยู่ แต่ก็ต้องด้วย ด้วยเหตุต้องไป ต้องห่าง ต้องไกล แต่ก็ได้แต่คิดถึง แรกพบศพหน้า รักแรกพบ แต่เขาเป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเอง เอาแต่ใจตัวเอง แต่เขาคุยกับตัวเขาแล้วเขารักคุณ แบบแรกพบศพหน้าก็หลงรัก รักที่สดใสสวยงาม บางคนบางท่านก็ยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่ในตอนนี้ ยังมีปัญหาต้องมีคนมาพูดคุยไกล่เกลี่ย ทำความเข้าใจ หาทางออก ปรึกษาผู้รู้ รักที่ซับซ้อน ยังเป็นคู่เสียในตอนนี้ เฝ้ามอง ได้แต่มองแต่ส่อง ยังต้องฟันฝ่าอุปสรรค อันนี้ก็ยังรักไม่ได้ ยังหันหลังให้กัน ความรัก ไม่ว่าสถานการณ์ไหนนะคะ ก็ยังไม่สมหวัง นี่ก็ยังอยู่ในฝัน ยังเริ่มต้นรัก การให้อภัยต้องปรับตัวเข้าหากัน รักแรกพบ รักสดใส เริ่มต้นคบ เริ่มต้นรัก รู้สึกดีๆต่อกัน แต่เขาจะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล ได้มาเจอกัน ก็คนนี้ก็ยิ่งไกลยิ่งห่าง ก็คิดถึง ใครจะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล ในตอนนี้ก็ยังไม่สมหวัง ต้องรอคอย เพราะนี่ใบสุดท้ายก็ยังรักไม่ได้ในตอนนี้ ต้องคอย รอความสมหวัง เขาจะทำอย่างไรกับความรัก ถ่านไฟเก่า ยังมีเรื่องเก่าๆ ไม่ว่า เป็นคนเก่าของคุณหรือเขายังมีปัญหาเก่าๆต้องแก้ไข ถ้าเธอ มีดีจึงไม่ง้อใคร ต้องเลือก ผลประโยชน์บังตา ยังกลัววิตกกังวล กลัวโดนหลอกอุปสรรคปัญหา อันนี้ก็ยังมีดี จึงไม่ง้อใคร คนหล่อคนสวยดูดีมีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบมาก รักลวง ดูเขาจะผิดหวังกับความรัก เรื่องเก่าๆ ผิดหวังเสียใจ ความ ยังนิ่ง หลบ รอดูสถานการณ์แอบรัก ปมอดีตนะคะ ยังมีปมอดีตในอดีต แล้วก็เรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ เขายังมีอดีตกับความรัก โลกใครโลกมัน คุณกับเขาก็ยังเป็นอิสระ ต่อกันอยู่ พูดไม่ออกบอกไม่ได้ ก็ยังนิ่ง คนที่จะเข้ามารักคุณด้วยแรงบุญกุศล เขาก็นิ่ง แต่เขาก็จะมารักคุณนะคะ เป็นทาสคุณยอมคุณทุกอย่าง รักแบบไม่มีเงื่อนไข แต่เขานิ่งอยู่ กับเรื่องเก่าๆ ยังมีอุปสรรคปัญหาหลอกลวง รักที่ทำร้ายจิตใจ รักที่หวังผลประโยชน์ แล้วเขาไม่รู้จะทำอย่างไรกับความรัก ยังมีปมอดีต ยังทุกข์วิตกกังวล ยังอิสระ ความคิดแตกต่าง ก็นิ่ง วิวาพาฝัน ต้องการรักที่สดใสสวยงามเป็นคู่ มีอุปสรรคปัญหาก็ผ่านพ้นอุปสรรคเป็นคู่กัน เขาจะมารักคุณด้วยแรงบุญกุศล แต่ตอนนี้ ยัง ยังมีปัญหาต้องแก้ไข ยังนิ่ง ยังมีเป็นอิสระต่อกันอยู่ ความคิดความอ่านคนละอย่างคนละแบบนะพูดไม่ออกก็ยังไม่พูดไม่บอก ก็แอบรัก แอบมอง